Toyota Fortuner ปี 2026 ถือเป็นหนึ่งในรถ SUV ยอดนิยมที่ได้รับการพัฒนาใหม่ให้ตอบโจทย์ทั้งครอบครัวและสายลุยในทุกเส้นทาง มาพร้อมดีไซน์ที่ทันสมัยโฉบเฉี่ยวแข็งแกร่งและอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆทั้งภายนอกและภายในที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้น ซึ่งวันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับรายละเอียดของเจ้า Fortuner โฉมใหม่คันนี้กันแบบจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์ภายนอก ภายในห้องโดยสารสมรรถนะในการขับขี่และราคาจำหน่าย เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอก Toyota Fortuner 2026 มาในโฉมใหม่ที่ดูแข็งแรงแต่หรูหรามากขึ้น กระจังหน้าได้รับการออกแบบใหม่ให้มีความกว้างและโดดเด่นมากกว่าเดิม พร้อมกับไฟหน้าแบบ LED โปรเจคเตอร์ที่มีความคมชัดสูงผสมผสานกับ Daytime Running Light ที่ช่วยเพิ่มความสวยงามและความปลอดภัยในเวลากลางวัน ด้านล่างมีไฟตัดหมอกดีไซน์ใหม่พร้อมกรอบสีดำด้านที่เสริมความสปอร์ตให้กับรถ กันชนหน้าดูบึกบึนมีเส้นสายที่ชัดเจนมากขึ้นทำให้ภาพลักษณ์โดยรวมดูบึกบึนและมีมิติยิ่งขึ้น ด้านข้างของตัวรถใช้ล้ออัลลอยขนาด 18-20 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยเส้นสายด้านข้างคมชัดและมีการออกแบบซุ้มล้อให้ใหญ่ขึ้นเพื่อเพิ่มความรู้สึกแข็งแกร่ง มือจับประตูโครเมียมแบบ Smart Entry และกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวในตัวที่สามารถปรับและพับไฟฟ้าได้อัตโนมัติ รวมถึงมีระบบ Blind Spot Monitoring ช่วยเพิ่มความปลอดภัยขณะเปลี่ยนเลน ด้านท้ายรถได้รับการออกแบบให้มีความทันสมัยยิ่งขึ้นด้วยไฟท้าย LED ดีไซน์ใหม่ที่เน้นเส้นแนวนอนเพิ่มความหรูหรา ประตูท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า พร้อมระบบ Kick Sensor ที่สามารถเปิดประตูท้ายโดยไม่ต้องใช้มือ นอกจากนี้ยังมีแร็คหลังคาและกันชนหลังที่ออกแบบมาให้รับกับตัวถังโดยรวมได้อย่างลงตัว ห้องโดยสารภายในของ Toyota Fortuner 2026 ยังคงความหรูหราแต่เพิ่มความล้ำสมัยยิ่งขึ้น พวงมาลัยหุ้มหนังแบบมัลติฟังก์ชัน4ก้านปรับระดับได้พร้อม paddle shift สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่แบบสปอร์ต เบาะนั่งหุ้มหนังแท้คุณภาพ สูงปรับไฟฟ้าคู่หน้าส่วนเบาะแถวที่ 2 และ 3 สามารถพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกสัมภาระ คอนโซลหน้ามาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 10.5 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงคุณภาพจาก JBL พร้อมลำโพง 9 ตัวรอบคันช่วยให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความบันเทิง มีช่อง USB Type-C และที่ชาร์จไร้สายเพิ่มความสะดวกสบายสำหรับผู้โดยสารทุกที่นั่ง ระบบแอร์แบบแยกโซนปรับอุณหภูมิอัตโนมัติ และช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังช่วยเพิ่มความเย็นสบายให้ทั้งคัน ในด้านความปลอดภัย Toyota Fortuner ปี 2026 มาพร้อม Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ล่าสุดที่มีระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบควบคุมความเร็วแปรผันอัตโนมัติ และกล้องรอบคัน 360 องศา เพื่อช่วยในการถอยจอดอย่างมั่นใจ นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาด สำหรับสมรรถนะ Toyota Fortuner 2026 มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตร และ 2.8 ลิตรเทอร์โบที่ได้รับการปรับปรุงให้มีแรงบิดและกำลังสูงขึ้น แต่ประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิมรุ่นเครื่องยนต์ 2.8 ลิตร ให้กำลังสูงสุดประมาณ 204 แรงม้าแรงบิด 500 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด หรือในบางรุ่นอาจมีเกียร์ 8 สปีดมาให้เลือกใช้ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Part Time 4WD ที่สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้หลายรูปแบบ เช่น Eco Normal Sport และโหมดการขับขี่แบบออฟโรด ช่วงล่างหน้าแบบอิสระปีกระหนกคู่พร้อมคอยล์สปริงและเหล็กกันโคลง ส่วนช่วงล่างหลังแบบสี่ลิงก์ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลในเมือง และยึดเกาะดีในเส้นทางทุรกันดาร พวงมาลัย Rack and Pinion พร้อม power แบบไฟฟ้าเพิ่มความแม่นยำและลดแรงในการหมุน ในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง Toyota Fortuner รุ่นใหม่สามารถทำได้เฉลี่ยประมาณ 13-14 กิโลเมตรต่อลิตรในรุ่นเครื่องยนต์ดีเซล ขึ้นอยู่กับลักษณะการขับขี่และสภาพเส้นทาง ถือว่าประหยัดในระดับที่ดีเมื่อเทียบกับรถ SUV ขนาดกลางที่มีน้ำหนักมากขนาดนี้ สุดท้ายมาดูในเรื่องของราคาจำหน่าย Toyota Fortuner 2026 เปิดตัวมาหลายรุ่นย่อย โดยราคาจะแตกต่างกันตามรุ่นและออปชันที่ติดตั้ง รุ่นเริ่มต้น 2.4G 2WD ราคาเริ่มต้นประมาณ 1,400,000 บาทไปจนถึงรุ่นท็อปอย่าง 2.8 Legender 4WD ที่มาพร้อมอุปกรณ์ครบครันราคาสูงสุดประมาณ 1,850,000 บาท ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับที่เหมาะสมกับอุปกรณ์ ความปลอดภัยและสมรรถนะที่ได้รับ สรุปแล้ว Toyota Fortuner 2026 คือ SUV ที่ได้รับการออกแบบและปรับปรุงให้เหมาะกับทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล ให้ทั้งความสบายความหรูหราสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมและระบบความปลอดภัยที่ทันสมัยถือเป็นรถครอบครัวที่ลงตัวในทุกมิติ เหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถ SUV ที่สามารถใช้งานได้ในทุกสถานการณ์ ทั้งในเมืองและนอกเมืองและยังมีความคุ้มค่าต่อราคาที่จ่ายไปอย่างแท้จริง หากคุณกำลังมองหารถ SUV ที่สามารถตอบโจทย์ได้ครบทั้งความหรู ความแรงความปลอดภัยและความสะดวกสบาย Toyota Fortuner ปี